สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็สิมาเปิดหน้างานนะครับ ตัวนี้หน้างานของเจ้าของเองนะครับ กะ งานก็ยังบ่ทันหลายนะครับ เพราะว่า หลายหม่องหลายบอนกับไถบ่เขานะครับไถบ่เขา นั่งหม่องกะน้ำบ่ทันแห้งนะครับ นี่นะครับหน้างานของเจ้าของเองนะครับ นี่เป็นที่ของเจ้าของเอง ตัวนี้ น้ำมูลนะครับน้ำท่วม ตั้งแต่ปีที่แล้วมานะครับ ยังบ่ทันได้บกอยู่นะครับ เพราะว่า อันญาตินะครับเพิ่นถมดินกันแนวหมองนั้นนะครับ ที่แนมไปเห็นบ้านนะครับ ตามจริงมันมีทางน้ำไหลลงไปนั่นนะครับบัดนี้ก็ เพิ่นถมที่ตันไว้มันก็ บ่มีปองลงไปนะครับก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำคือเก่านะครับ ผม อยู่กับผมช่องยุ้ยไทยซิ่งคือเก่านะครับ ผม ไทยแลนด์นะครับ อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับหน้างานมื้อนี้ก็ โละทีนะครับโละที มองนี้ก็เป็น ถมปลูกหญ้าไปแล้วนะครับ นี่แพงกุหลานะครับ พอดี แม่เพิ่นว่านะครับ ให้เอาดินม้วนข้างเทิงนั้นนะครับ โละลงมานะครับ ให้มันเป็น ให้เดียวกันนะครับ ตามจริงแล้วสิโละไป ทางทิศเหนือทิศใต้นะครับวันนี้ก็เรียกว่ามันพอกระเทือนนะครับ มันสิเป็น ให้น้อยหลายให้ผลนะครับ มันจะเป็นกระจอกกระแจกนะครับ ก็เลยโละถิ่มเลยนะครับ โซถิ่มหญ้านะครับ นี่ครับเห็นหญ้าแพงกุหลาบบ่ครับนี่ครับ แพงกุหลากำลังจะเกิดนะครับกำลังงามนะครับกำลังปล่อยเริ่มข้านนะครับแพงกุหลา ตัวนี้กับแพงกุหลานะครับบ่ทันมีเวลาเอาน้ำใส่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าติด ติดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ แพงกุหลาคือกันนะครับ ถือว่าติดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าบ่ทันมีเวลาเอาน้ำใส่นะครับว่าสิเอามาใส่มื้ออื่นนะครับเบิ่ง ว่าสิเอาเครื่องมาตั้งใส่มื้ออื่นนะครับเบิ่งสิเป็นจังไดนะครับ ตัวนี้ก็ ล่อตัวนี้สีลงหญ้าในนะครับ นี่ ตัวนี้สีลงหญ้าในนะครับ ตัวนี้สีลงหญ้าในเบิ่งมันสิเป็นจังไดนะครับ ก็เลยว่ามันกระเทือนนะครับคันที่ตัวนี้ตามจริงผมปลูกไปแล้วนะครับ เหลือเหลือข้างบนนะครับ กับ ไอ้มองที่ผมเอาดินมาถมไว้ยี่สิบรถนะครับเขต กันดินยี่สิบรถนะครับ มันก็เป็นที่ว่าเป็นห้อยที่ผม เอาผานปาดออกนะครับกับประมาณ เพียงเพียงหัวเขาเพียงขาโอ่งนะครับ ประมาณกะยี่สิบรถนะครับ ดินยี่สิบรถก็เอาลงมานะครับ เปิดหน้างานประมาณเที่ยงครับ ช่วงเช้าผมไปไถนาให้เขาเจ้าอยู่นะครับช่วงเช้า ช่วงเช้าไปไถนานะครับช่วงบ่ายมันเสร็จก่อนก็เลย มาโละดินลงนะครับนี่นะครับ โละตอนเที่ยงนะครับ กะ ตอนนี้ก็หาโมงครึ่งนะครับ ก็เทิงเห็ดเทิงเบิงงัวนะครับนี่ครับเทิงเห็ดเทิงเบิงงัว นะครับงัวเก่าโตนะครับปล่อยงัว งัวกับหูจะอยู่ซื้อนะครับย่างไปทั่วทีทั่วแดนนะครับย่างไปนะครับน้ำ นี่นะครับปีนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดหน้านะครับตรงนี้นะครับคือสิได้ปล่อยปลานะครับ เบิ่งครับปลาหลายๆนะครับตรงนี้นะครับ ปลาหลายดีนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ ซ้ำสางนะพี่น้องนะครับ ท่วมเบิดนะครับ หาล็อกหกล็อกนะครับท่วมเบิดนะครับน้ำเขาได้ออกบ่ได้นะครับบ่มีปองออกนะครับ ครับ บ่มีหยังไทยเบิ่งนะครับตอนเฮ็ดก็บ่ได้ไทยเบิ่งนะครับบ่มีคนไทยให้นะครับ น้องก็ บ่อยู่นะครับบ่ได้มาถ่ายให้ นี่ครับ ใบเงานะครับก็บ่ค่อยได้เกรดปานใดนะครับแต่ว่าก็เบิ่งครับ บ่ค่อยได้มีงานเกรดปานใดนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดีนะครับน้ำก็บ่ทันได้แห้งนะครับคนก็บ่ค่อยดี ปรับให้ปรับหน้าช่วงนี้นะครับนี่ครับ ใบเงาเขารู้ดีนะครับนี่ครับเกรดแค่ บ่กี่ชั่วโมงนะครับ บ่กี่ชั่วโมงเขาก็ แป๊บเดียวมันก็เริ่มใสเริ่มเหลี่ยมแล้วนะครับ มันก็ข้อดีข้อเสียมันก็มี นะครับแต่ดินแก่นๆก็ต้องลำบากต้องในไถก่อนนะครับมันก็ ดีอย่างเสียอย่างนะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับ ศูนย์หนึ่งแปด นี่นะครับในพามาเบิ่งพื้นที่ ที่เอาดินออกนะครับ ตัวนี้เอาดินเพิ่นมาลงไว้นะครับยี่สิบรถนะครับ เป็นดินทรายทรายผสมดินผสมเหนียวนะครับ นี่นะครับกัน กันกับสิประมาณนี้นะครับนี่ ระดับพื้นเก่ามันก็ ที่อยู่นี่ ก็ประมาณเพียงหัวเข่านะครับประมาณเพียงหัวเข่านะครับความสูงของหน้าดิน ที่ผมเอาออกไปนะครับนี่ แต่ว่าก็สิได้เอาเลิกลงกว่าเก่าเพราะว่าพื้นที่หม่องที่ว่า ผมเกตลงไป ผม เอาดินไปถมทีเฮี้ยนนะครับนี่ครับถมไปไปถมที่บ้านปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมาปีก่อนนะครับ เอาไปแปดสิบเที่ยวนะครับแต่ว่าดินหม่องนี้ยี่สิบเที่ยวเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่พอนะครับ คือสิได้เอาลงอีกนะครับคือสิได้เอาลงอีก ก็สิเลิกกว่าเก่าอยู่นะครับเพราะว่า หม่องนั้นผมเอาไปยี่ ดีเอามาลงยี่สิบเที่ยวนะครับแต่ว่าเอาออกไปแปดสิบเที่ยวนะครับ ก็ต้องเอาดินลงไปทดแทนนะครับนี่ครับ งานก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าแม่นน้องว่างนะครับสิให้มันมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดไปพอได้คลิปลงนะครับนี่ ก็ฝากติดตามนำเด้อนะครับผมผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับผม เดี๋ยวก็สิอัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สิอัปลงให้เบิ่งให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ เข้ามาทักทายเว้านัวหัวม่วนกันได้นะครับนี่ครับ ก็มีหยังสงสัยก็สอบถามได้นะครับ คันฮู้ก็สิ ตอบนะครับคันบ่ฮู้ก็สิพยายามหา คำตอบมาให้นะครับ ก็พยายาม นี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับ งานก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไล่ๆมากองไว้ มือยังสิมาไล่ตัวนะครับมื้อนี้คือจะพ่อก่อนนะว่าจะไปเอาน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันกระเบิด มื้ออื่นก็สิมาไล่ตัวสิมาเกตดินใส่ของง่วยเพิ่นก่อนนะครับช่วงเช้า มาเกตดินใส่ของง่วยเพิ่น ก็เลี้ยวจากของเพิ่นจังสิบ่ได้มาเฮ็ดของเจ้าของนะคิดว่ามื้ออื่นก็ น่าสิเลี้ยวนะครับคิดว่ามื้ออื่นก็น่าสิเลี้ยว เพราะว่า มันมาซาตอนนี้นะครับตอนนี้ผมมั่งดินตัวนี้ลงนะครับดินยี่สิบเที่ยวนะครับมันแข็งหนาเทิงนะครับ มันจีแข็งดินแข็งสิอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเซนนอกนั้นมันก็อ่อนแล้วนะครับนี่นะครับ เขาแทบจะบ่ได้ไถแล้วนะครับเขาก็สามารถเอา ไม่มีเกล็ดออกเรื่อยๆนะครับเพราะหนาดิน ข้างล่างมันนั่งบ่แข็งนะครับมันบ่แข็งเลยนะครับมันแข็งแต่หนาเทิงนะครับเพราะว่ามันมีดินเหนียวปนมานำมันเลยแข็งด่าหนาเทิงนะครับ เพราะดินมันถมได้ปีปีหนึ่งแล้วนะครับ ดินมันถมได้ปีหนึ่งแล้ว ดินถมได้ปีหนึ่งนะครับมันกี่แข็งอยู่ประมาณสามสิบเซนนะครับ สามสิบเซนมันนี้มันก็ ไถว่าเขาได้เซาะนะครับเดี๋ยวผานแสะเอาเทีละหน่อยนะครับ ผานแสะบันนี้ก็ ผานแสะแน่แล้วก็เอาผานไถ แสะเอาแน่นะครับผานดันแน่นะครับ เดี๋ยวแต่จังหวะมันเลยสานะครับ บันนี้เอาหมองแข็งๆมันออกไปแล้วมันคือสิบ่โดนนะครับคิดว่านะครับ คือสิบ่โดนนะครับคิดว่ากะ ระดับกะสิเล่าๆนี่นะครับผมลองไล่ๆเบิ่งนะครับไล่ๆเนี่ยเบิ่ง คิดว่าซ้ำนี่ด้านข้างน่าสิพ่อนะครับตัวนี้กับบ่ทันได้ เฮ็ดดีปานไหนนะครับเฮ็ดลองเอาระดับเบิ่งข้างๆนะครับ ก็บ่มีระดับน้ำคือเพิ่นครับนี่ คิดว่าสิเอาระดับนี้นะครับ มีแต่ระดับสายตานะครับ คิดว่าซ้ำนี้มันก็น่าสิโอเคนะครับเพราะว่าเขาปลูกหญ้าซื่อๆนะครับที่เฮ็ดไว้ปลูกหญ้านะครับ เพราะน้ำมันไปเกลี่ยๆทั่วๆกันได้นะครับ ก็สิประมาณนี้ นี่นะครับ ผมว่าเดี๋ยวให้มันสูงมาทางนี้นะครับ จักหน่อย หรือว่าสิเอา สูงไปทางพุ่นก็เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าดินมันสูงอยู่ทางผีแล้วนะครับ ดินสูงทางผีเฮาก็สูบน้ำนี่นะครับ สูบน้ำนี่มันก็ไหลไปพุ่นนะครับ เพราะว่าดินมันสูงทางผีส่วนหลายนะครับก็เฮาสิลากไปใส่ทาง มันก็นี่มันก็เบิ่งบ่ ไล่ดินไปยากนะครับเสียเวลานะครับนี่ครับ ก็ว่าประมาณนี้ ก็เบิ่งนะครับ สิประมาณนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็เอามาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้นะครับมื้ออื่นถ้าแม่นน้องว่างก็ให้น้องถ่ายเบิ่งนะครับ สิอัพลงให้เบิ่งใหม่นะครับผม งานดันนะครับรอหน้าเป็น ดันลบนะครับล้อหลังเป็นโอตานินะครับ เปลี่ยนปีที่แล้วทั้งสองเลยนะครับ เปลี่ยนปีที่แล้วทั้งสอง นี่นะครับ ใบรุ่นใบเงานะครับ นี่ครับ ดันแค่เมื่อกี้ชั่วโมงนะครับมันก็ใสแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็สำหรับตัวผมเดี๋ยวผมว่าผมมักนะครับสอบ สอบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตเบิ่ง สนิมมันก็บ่จับนะครับ แต่ว่าถามว่ามันเปลืองไหมมีดบ่มันก็บ่เปลืองเพราะปานไหนนะครับสำหรับคนที่แบบว่า เฮาบ่ได้ เน้นงานรับจ้างปานไหนนะครับเฮาบ่ได้เน้น แบบว่ามีงาน มีงานเกรดตลอดทั้งปีนะครับเฮาก็เกรดแค่บ่กี่ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เฮาเฮ็ดไว้มันก็ซอยในเรื่องนะครับ สนิมนะครับ แล้วก็เบาแห้งรถนำนะครับ เบาแห้งรถนะครับ บ่เปลืองแห้งรถนะครับก็สิประมาณนี้ นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมพบกัน คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ